ในดินแดนแห่งการศึกษา ที่นี้ฝันได้บานและเติบโต แสงสว่างเปิดทางให้ก้าวไป เปิดโลกกว้างด้วยหัวใจที่
บ้านบาลูกาหัวใจหลัก ในการขับเคลื่อนงานเกษตรก็คืออยากให้เกิดงานเกิดอาชีพให้กับพี่น้องในพื้นที่ชุมชนและตำบลใกล้เคียง เพื่อเกิดการเรียนรู้
การสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ถือเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาที่ยั่งยืน ชุมชนคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญา ทักษะ และประสบการณ์ของคนหลากหลายช่วงวัย ซึ่งสามารถใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ทั้งในด้านการดำรงชีวิต เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม การส่งเสริมให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยตนเอง จะช่วยให้ประชาชนสามารถเรียนรู้ตลอดชีวิต และนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตตนเองและชุมชนได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกะพ้อได้จัดทำโครงการส่งเสริมให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้ของตนเอง โดยใช้ปราชญ์ชาวบ้านเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ให้เป็นเสมือนห้องสมุดมนุษย์ หรือห้องสมุดที่มีชีวิต เพื่อช่วยสร้างกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง พัฒนาศักยภาพของคนในชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเอง และต่อยอดองค์ความรู้สู่เยาวชนและบุคคลทั่วไป สอดคล้องกับจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปี 2518 ในข้อที่ 4 ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ข้อ 4.1 จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายในและภายนอกกระทรวงศึกษาธิการ ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับประชาชน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ข้อ 4.2 สร้างวิทยากรจากภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือปราชญ์ชาวบ้าน โดยส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน ข้อ 4.3 ส่งเสริมการสร้างสภาพแวดล้อมของชุมชน ท้องถิ่น สังคม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ นายต่วนสกริยาตรงคอเมา ปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ในชุมชนบ้านบาลูกา หมู่ 4 ตำบลกะรุบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านการเกษตร อาทิ เช่น ด้านเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ การทำสวนผสมผสาน การเพาะปลูกผักลอยฟ้า การเลี้ยงปลาน้ำจืด การปลูกอ้อย และการแปรรูปน้ำอ้อย เป็นต้น เป็นบุคคลที่มีศักยภาพ มีความพร้อม มีความมุ่งมั่น ทุ่มเทเสียสละเวลา และมีความตั้งใจในการทำงาน และเป็นบุคคลที่มีความใฝ่เรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรอย่างต่อเนื่อง จนสามารถเป็นที่รู้จักของคนในชุมชน และชุมชนพื้นที่ใกล้เคียง และที่สำคัญสามารถสร้างแหล่งเรียนรู้ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของอำเภอกะพ้อ โดยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกะพ้อ เพื่อใช้เป็นสถานที่ให้บริการหรือศึกษาดูงานด้านการเกษตร และเป็นบุคคลตัวอย่างในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลจากการดำเนินงานทำให้เกิดแหล่งเรียนรู้ถาวรในชุมชนที่บริหารจัดการโดยคนในพื้นที่ มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ฐานเรียนรู้การเกษตร การแปรรูป งานฝีมือพื้นบ้าน การจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม ประชาชนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เกิดเป็นชุมชนต้นแบบแห่งการเรียนรู้ที่สามารถขยายผลได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกะพ้อ มุ่งสร้างสมรรถนะการเรียนรู้ที่หลากหลาย สู่ชุมชนแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นอย่างมีความหมาย มีคุณค่าและยั่งยืน ภายใต้การขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้กะพ้อทีม ขอขอบคุณค่ะ
สกกะพอ คือที่นี่ แหล่งเรียนรู้ที่ไม่มีวันหลงลืม เปิดโอกาสให้ชีวิตสู้ต่อไป ทุกวันคือวันใหม่ที่เราฝันได้